สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวขนมที่เราไปซื้อมาจากเซนทรัลเวสเกตกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อย่างแรกนะคะก็จะเป็น คือพ่อเราไปทำงานใช่ไหมล่ะ แล้วคือเรากินแล้วมันเหลืออยู่ซองเดียวนะ นั่นก็คือเป็นชิ้นนี้เลย เป็นแบบเม็ดเปาะแปะนะคะ ซื้อมาจากเซนทรัลนะ ราคา 50 บาทนะคะ เดี๋ยวเรากินให้ดูนะ
ไหนๆอ่ะ มันไม่ขายนะ
เดี๋ยวเราขอไปหาก่อนนะ มาแล้วนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นรสสไปซ์เดี๋ยวเรามาแกะเลย เราจะมากินกัน เราจะเทให้หมดซอง หนึ่ง กินหอมมาก หนึ่ง สอง ได้ยินเสียงไหม มันเปรี้ยว น้ำตาจะไหลแล้ว แต่พออมมามันก็จะหวาน อย่างที่หนึ่งผ่านไป อย่างที่สองเราก็กินมาแล้วนะ เป็นชิ้นนี้ เป็นมาม่า เดี๋ยวเราแกะให้ดู มันก็อร่อย ก็จะรีวิวตั้งนานแล้ว แต่ว่าพ่อเราไม่อยู่ ก็เลยไม่ได้รีวิว อยากถามใช่ไหมว่าทำไมต้องเกี่ยวกับพ่อ เพราะว่าเราใช้โทรศัพท์พ่อถ่ายนะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย คล้ายๆหนอน อร่อยมาก ข้างในเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ อร่อยมาก ตอนแรกเราจะซื้อเป็นอันยาวๆ แต่ว่ามันราคา 120 เราก็เลยไม่ได้ซื้อ อันนี้เราซื้อมาราคา 69 บาท ใครอยากลองชิมไปซื้อได้เลย ที่เซนทรัล หรือ ที่เซนทรัลนะหรือเมืองนอกก็ได้ ใครอยู่เมืองนอกแล้วดูเรา ก็ อร่อยมาก เราชอบนะ ใครชอบไหนอย่าลืมโปรดด้วยนะ เมล็ดเปาะแปะ หมายเลข1นะ ใครจะบอกให้เอามา ส่วนมาม่า หมายเลข2นะเดี๋ยวให้ดูหน้าตา <coughs> แต่เราขอไม้ก่อนนะอร่อยมาก อย่างสุดท้ายจะเป็นชิ้นนี้เลย คือแบบในเมืองไทยมันไม่มีขายนะมีแค่ที่เซนทรัล ใครจะกินต้องไปซื้อที่เมืองนอกนะคะ เราจะมาอันนี้เราจะกินไม่หมดนะเพราะเราจะกินข้าว มันจะเป็นรสชีสนะเราซื้อมา2อันอันละ10 บาทคือแบบถูกมาก อีกอันนึงเรากินไปแล้วนะ กินหอมชีสมากเดี๋ยวให้ดูข้างใน
อย่านะพ่อ อย่าขายควายนะพ่อ หนูให้หญ้าให้น้ำมันมาตั้งแต่เล็กๆพ่ออย่าขายนะ
อร่อยมาก ใครอยากกิน เดี๋ยวนี้นะคะปิดเทอมไปซื้อที่เซ็นทรัลกันเลย10 บาทถูกมากไม่ได้หลอกนะเนี่ย
ทำไมเราต้องไปเกรงใจพวกนั้นด้วยล่ะคะหัวหน้า เราทำงานตามพระเนตรพระกรรณของพระเจ้าอยู่หัว แล้วเราจะมาดูดายปล่อยให้คนชั่วทำร้ายประเทศ
อร่อยมาก
เชื่อฝาเฉลิมพระเกียรติเนี่ยไม่ได้สะกิดใจให้คนที่ค่อนป่าฉุกคิดบ้างเลยหรือไง
เดี๋ยวเราจะกินให้หมด
ยอมให้พวกแกเอาใบไม้แม้แต่
เลยนะ ไม่หมดดีกว่าเดี๋ยวเก็บไว้กินตอนเที่ยง เราจะไปถามพ่อว่าหิวข้าวเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราทำกับข้าวกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราขอตัวแป๊บนึง ก็วันนี้เราก็ไม่ได้ทำกับข้าวให้กินแล้วนะ เพราะว่า โทรศัพท์ไม่มีใครถือนะ ค่ะก็ สำหรับวันนี้ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ก็วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้าอยากกินมะพร้าว กินตามเลยค่ะ อร่อยมาก บ๊ายบาย